อ่า Side part ก็คือ นะครับ มันจะต้องมีด้านนี้ยาวไว้ปกไว้ปัดเวลาเซตนะครับแล้วต้องเซตด้วยนะ ตัดแล้วต้องเซตนะครับถึงจะหล่อ
ครับเดี๋ยวครับ
ฉะนั้นทรงนี้ที่จริงคำว่าวินเทจ มันไม่ใช่ทรงหรอก มันชื่อ ชื่อสไตล์ทรงผม นะ
อืม
หรือแนวทรงผม ย้อนยุค เอาย้อนมาก็คือเรียกว่าวินเทจ นะครับ ที่จริงมันไม่ใช่ชื่อทรงนะแต่ตัดออกมามันก็มีหลายทรงมากเสยไปด้านหลังก็เรียก slick back เออแสกข้างเรียกว่า side part ข้างหน้าสูงสูงพองๆก็เรียกปอมปาดัวนะครับ
ปอมกันว่า
เออปอมปาดัว
ชื่อชื่อ
ฉะนั้น
แบบนี้
ทรงมันก็อยู่ที่ ต่ำกลางสูง นะครับ แค่นั้นเอง ก็คือเซตเนียบนะครับ ต่ำกลางสูง ต้องแบ่งนะครับเส้นแบ่งขอให้แบ่งสะอาด ไม่ขยุกขยุยนะครับเส้นแบ่งสะอาดแบ่งตามโครงสร้างของ ส่วนโค้งกะโหลกศีรษะเห็นไหม เป็นส้นเส้นโค้งนะ
ฟันรองใช้ฟันรองเบอร์สี่เปิดทรง
อ่าเปิดตามนะตามแป้งนี่แหละ
อืม ฟันรองเบอร์สี่เปิดทรงนะคะ
การขึ้นจะขึ้นจากด้านหลังก่อน อ่า
ฟันรองเบอร์สี่
ไปแล้วนะ
เปิดทรง
วิธีการไถของครูนะครับ ครูจะจับ ปัตเตอร์เลียน ที่ด้านท้ายนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นตัวโค้งอยู่ไถทับรอยกันเก่าครึ่งใหม่ครึ่ง
อืม
เก่าครึ่งใหม่ครึ่งคือหมายถึงว่า หนึ่งรอยมันจะถูกตัดไปสองรอบนะครับ แล้วก็ไถซ้ำเห็นไหม
อันนี้
ภายในหนึ่งสวิง
ซ้อน
ข้อมือ
ไปเรื่อยเรื่อย
นะครูจะ ไม่ใช้หวีสวนลงมานะครับเพราะอะไร ให้อยากให้นักเรียนบังคับมือ ให้ได้ภายในเนี่ยหนึ่งการตวัดข้อมือโดย โดยไม่ใช้ไม่ใช้กำลังแขนนะครับเห็นไหม เริ่มจากท้ายทอยงัดขึ้นไปมันก็จะได้ระดับเดียวกันทุกครั้ง คำว่าขึ้นสุดลงสุดนั่นแหละ นะครับ
ข้างหลังเราทำดอกทรงสูงแล้ว
ใช่ครับ แล้วนะ อ่าขึ้นด้านหลังแล้วมาข้างแล้วครับ ครูจะเปิดข้าง ในส่วนที่เขาสั้นก่อนนะต่อไปเปิดด้านข้างครับนี่นะ นี่เปิดข้างครับ งัดเหมือนกันนะ งัดมือ ถ่ายซ้ำๆอ่าตรงนี้จะไว้เชื่อมเห็นไหมครับข้างสูงหลังสูงตรงนี้
อืมเชื่อมต่อด้านหลัง
อ่าจะไว้เชื่อมจะไม่เปิดข้างสูงเท่ากันหมดนะครับ
อ่าเชื่อมต่อ
อ่า
ยิ่งไถมันจะยิ่งสั้นไปเรื่อยๆไหมหรือว่ามันก็แค่นั้น
ไม่ครับมัน
ไม่แล้วก็เบอร์สี่แล้วก็จะประมาณ
มันต้องแหงนขึ้นมา
อ่า
ไม่ไม่ไป
ตรงนี้ครับจะเชื่อมแล้วนะ
อ่า
เชื่อมไม่ได้สูงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ต้องเบนครับ
อาจารย์ใส่
ชึบ
อืมก็
ชึบ
งงว่ายิ่งไถซ้ำๆมันจะยิ่งหายไปหายไปถูกไหม
ถ้ากด ถ้ากดมันจะถ้ากดจะลงอีกครับ
อ๋อ
อืม
อ่า
แต่ก็ไม่ขาว
แล้วก็ยก
อือฮึ
แต่มันไม่ขาวเพราะมันติดฟัน
เชื่อม
อ๋อแต่ว่าเราต้องแบ่งไอ้ช่วงที่เราแค่จะต้องออกมันแค่ไหน
อ่าโครงสร้างกะโหลกศีรษะเห็นไหม เดี๋ยวครูจะลดอีกเป็นเบอร์สองนะครับเป็นเบอร์หนึ่งด้วย อ่าเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้เบอร์สี่อยู่
อ่าตอนนี้เบอร์สี่ ในการขึ้นทรง อ่าต่อไป อ่า เพชรบูรณ์เริ่มฮิตตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับเป็นที่รู้จัก คำว่าวินเทจ
เดี๋ยวต้องไปตัดให้ลูกชายก่อนคนแรกเลยทรงเนี้ย
อ่าเห็นไหม
แต่แต่ข้างตรง
อ่าข้างไม่เท่ากันนะข้างไม่ใช่เปิดกว้างเท่ากันนะดูนะแต่ลงสูงสูงข้างอาจจะเปิดกว้างเท่ากัน
ค่ะ
แต่ทรงนี้ไม่เปิดกว้างเท่ากัน
ไปได้อยู่
นะครับไถซ้ำๆครับเบอร์สี่นะครับความยาวประมาณสิบสองมิลนะ
อืม
ไถซ้ำจนไม่มีมีเสียงแก๊บแก๊บแก๊บอีกนั่นแหละ
ใครจะทำเพิ่ม
อ่า ต่อไปเอียงครับเอียงเชื่อมครับ ระหว่างข้างและหลัง
คือรับส่งเขาได้
อ่า
มีแต่คนไทยคือ เขาใช้วัดพระตอนแยก ของผมมีแต่คนไทยเราแต่คนไทยนะ ผมมาคุยไม่รู้เรื่อง
อ่านะครับให้มันเลี้ยวโค้ง อ่าสี่แล้วนะ ต่อหยิบสองนี่
ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะคะ
อ่าสองครึ่งของสี่ครับ
สองขึ้นของสี่
ความยาวครึ่งของสี่
ต่อไปไหม
โอ้เป็นช่วงสอนอยู่เลยครับครู
เบอร์สอง
ตอนบ่ายใช่ไหมตอนเที่ยง
อันนี้เก็บด้วยเบอร์สองนะคะ
ยังยังยังครับ อ่าสอง
เบอร์สองแต่งจอย
งัดขึ้นอ่างัดขึ้น
มัดขึ้น ขึ้นขึ้น
งัดขึ้น เห็นไหมครับเชื่อมต้องเผินนะ
เผินเผิน
ถ้าเราไม่เผินเราจะไปล้างเบอร์สี่ทั้งหมด
อือฮึ
นะครับถ้าเราไม่เผินเราจะไปล้างเบอร์สี่นี่แหละ มือจะต้องนิ่ม
อืม
อ่า ครูจะพยายามไถครึ่งหนึ่งของ อ่าสองนะอ่าเผินออกเป็นการเชื่อมนะครับนะ
อืม
เพื่อให้ลายผมมัน เราสามารถกันขอบได้คมสวยอ่ะทีนี้พอสะกิดข้างได้แล้ว นะครับความเห็นไหมข้อมือล้วนๆนะครับ ลองนึกถึงตะหลิวนะครับ ที่ผัดกับข้าวอยู่ในกระทะครับ
ผัดฟึบฟึบฟึบ
ก็คือใช้ข้อมือครับแต่ถ้าใช้แรงของแขนกับข้าวจะกระเด็นออกนอกกระทะทั้งหมดครับ
ชึบ อือฮะอือฮะ
นึกออกไหมนี่
นึกออกค่ะ
อ่าเนี่ย
อืม
สี่สองนะครับ
สี่แล้วมาสอง
อ่าก็ทำ
เริ่มที่สี่แล้วมาเก็บด้วยเบอร์สอง
อ่าเก็บด้วยสองสี่สองหนึ่งนะครับ
สี่สองหนึ่ง
อ่าสองครับ
เราต้องขึ้นไว้
อ่าดูให้ดีนะ
คือแต่ว่ามัน
อะไรก็ครึ่งนะ
แต่มัน
รู้จักแบ่งครึ่ง
มัน
สองหนึ่ง
นะ
ถ้าถึงจะไวใช่ไหมแต่ตรง
สี่สองหนึ่ง
อ่า
ใช่ให้มัน
ฉะนั้นหนึ่งได้มาประมาณนี้ครับ
หนึ่งครึ่งของสอง
นะ อ่าเนี่ย อ่าตวัดด้วยนะ
แต่ต้องกลับครึ่งใหม่ครึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม
เออ ใช่ครับเก่าครึ่งใหม่ครึ่ง
มันไม่จะตาดีรวมถึงไปตัดผมให้ แล้วมันไม่บอกกันนะว่ามันมี มันมาตัดไป
อ่าเนี่ย
แล้วบอกอ๋อ
ตามระยะ
มีแต่โรงเรียนไปนั่ง
อ่าอันนี้หนึ่งก่อนนะครับยังไม่ได้โยก ยังไม่ได้อะไร
เป็นหัว
อ่า ใช้หนึ่งเพื่อให้ เส้นผม อ่าขอบผมมันสั้นแล้วเวลาเรากันขอบจะได้คมชัด อ่าแล้วหนึ่งก็ครึ่งของสองเห็นไหมให้สังเกตด้านข้างครับว่าครูไถ สองแค่ไหนเห็นไหมครึ่งของสี่ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันแคบมากครับ
ใช่ว่ามันแบบนี้
เนี่ย ตรงนี้แคบมาก ก็ไถแค่เซนเดียวเห็นไหม เออไถแค่เซนเดียว อ่าตรงนี้ครับ
อืม
สอง สองไถถึงนี่
โอเค
เพราะว่าสี่อยู่นี่สองครึ่งของสี่เพราะฉะนั้นหนึ่งก็ได้แค่ร่องหูหางตานะครับครึ่งของสองครับ อ่า อะไรก็ครึ่งนะจำไว้นะ ร่องมุมหางตา แต่ถ้ามีฟันรองก็ใช้หวีเนี่ยนะครับ อัดสันหวีเบนปลายใช้หวีครับ ได้เหมือนกันครับ
อืม ได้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 
น้อยเอ็มน้อยแดง
อ่า
วาดกดแล้วเนี่ยเขียน
อ่านะครับครึ่งหนึ่งเห็นไหมสองอยู่ครึ่งหนึ่งของสี่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ มันก็เหมือนผ้าไถขาวเนี่ยนะครับนะ
อืม
เก่าครึ่งใหม่ครึ่งนะครับแต่ว่าเราใช้ฟันรองไง
เบอร์เบอร์สอง
อ่าเบอร์สองความยาวหกมิล
อันยาวหก
อ่า ต่อไปครับนะสองจะไถครึ่งหนึ่งของสี่ วัดระยะดูได้เลยครับ สองครึ่งหนึ่งของสี่ นะครับ ซ้ำๆสองครึ่งของสี่ อ่าแต่จะสังเกตว่า มันมีขอบนะครับ
ครับ
เพราะผมมันยาวขึ้นเรื่อยครับ เห็นไหมครึ่งไหมจากตรงนี้นะ เห็นไหมครึ่งนี่
ค่ะ
เห็นไหมครับมันจะเป็นของมันอัตโนมัติ อ่าจับปัตเตอร์เลียนเนี่ย จับไปปลาย อ่า ขึ้นสุดลงสุดควบคุมนะครับไม่งั้นมันจะไปโดดไปโดนที่อื่น อ่าขอเบอร์หนึ่งครับ ใช้หนึ่งครับนิดนึง อ่า อ่าท่านี้ขอสามหน่อยครับ
อืม
เออใช้สามตอนไหนนะฝากไว้ก่อน
สี่สองหนึ่งสาม
อ่าสามมันมีรอยต่อระหว่างสองกับ
อ๋อสองกับสี่
อ่าสองกับสี่อยู่ครับ มีรอยต่อระหว่างสองกับสี่ เห็นไหมก็ไถเหมือนเดิมนี่แหละแต่กะให้ฟันเหล็กนี่นะมากินตรงนี้
อ๋อ
ได้ยินเสียงไหม
นี่ครับ
เออ
กินตรงช่วงรอยต่อพอดี
เออ เราต้องโค้งออกเลยนะ ถ้าเรากะระยะได้นะครับ ฉะนั้นไอการที่ไถแบบเอาหวีสวนลงมานั้นเป็นของคนที่เข้าใจชำนาญและเป็นการบังคับเส้นผม ให้มันเข้าร่องหวี เขาเลยบังคับได้แต่สำหรับมือใหม่ครับแทนที่จะเผินปัตเตอร์เลียนเป็นไม่เผิน ก็จะเกิดขอบเกิดบักเกิดขยักเกิดรอยต่อนี่เห็นไหม อ่าสามมันเชื่อมแล้วนะเห็นไหม
ค่ะ
อ่าสามเชื่อมแล้ว
เนียนแล้วค่ะ
เออ เมื่อก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณวินเทจ เพราะอะไร เมื่อวินเทจเข้ามาขั้นตอนมันละเอียด มันทำให้ขึ้นราคาได้
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อืม
เมื่อก่อนมันตัดผมธรรมดาเขาก็ตัดกันอยู่แปดสิบใช่ไหม
ครับ
พอวินเทจขึ้นมานะครับบ้านเราได้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวใช่ครับทรงผมมันรายละเอียดความยากง่าย
ครับแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะกว่านั้น
ใช่
ผม
อ่าวินเทจธรรมดานะครับยังเป็นวินเทจถ้าเกิดเขาไล่เฟดอีกมันก็จะแพงขึ้นอีกเพราะอะไร อุปกรณ์ ขั้นตอนเพิ่มขึ้นอีกอันนี้เราไม่ได้เอาขาวนวลกลืนนะเราแค่ธรรมดานะ เพราะว่าถ้าเราใช้เบอร์ศูนย์เนี่ยถึงจะเป็นขาวนวลกลืน แต่ว่าขึ้นโครงสร้างก็ใช้เวลาแล้ว อ่า ถามว่าเนียบไหมก็ยังครับ แต่อ่าต่อไปขอเป็นเบอร์หนึ่งครับ อ่าหนึ่งตรงไหนล่ะเมื่อกี้นี้เราทำหนึ่งไว้ครับ ที่มันเชื่อมกับสองอ่ะ อ่าจะโยกครับ อ่า ทำเป็น หนึ่งจุดห้า เนาะ เชื่อมระหว่างหนึ่งกับสองเมื่อกี้เนี้ย มันมีเส้นอยู่ อ่าได้ยินเสียงไหม
หนึ่งแจ็คนี่กี่มิลนะ
อ่าโยกหมดเขาเรียกเขาสมมุตินะ
ครับ
โยกหมดสมมุติว่าเป็น ศูนย์จุดห้า ครับ ไม่โยกนี่เบอร์ศูนย์ครับ กี่มิลไม่รู้ แต่ก็ไม่มันเป็นแค่คร่าวๆนะครับ
ตอนนี้เราโยกมาที่เบอร์
ก็โยกเกือบสุดนะครับ
อ๋อโยกโยกสุดนะคะ
อ่าครูจะเรียกว่า
จากปกตินะ
อันนี้ถ้าโยกสุดก็ศูนย์
โยกสุด
บวกฟันรองอีกหนึ่ง
เออ ไม่โยกเรียกว่าเบอร์ศูนย์
ครับ
อือฮึ
ถ้าโยก ศูนย์จุดห้า
ห้า
อ่า
อืม
แต่ถ้าใส่ฟันรองเรียกว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งยาวสามมิล
ก็เป็น
อ่า ศูนย์จุดห้า ยาว หนึ่งจุดห้า มิลเออบวกกันเป็น สี่จุดห้า มิล
ห้ามิล
ก็คือ หนึ่งจุดห้า ตอนนี้เป็นเบอร์รวมกันเป็นเบอร์หนึ่งจุดห้า
อ๋อโยกสุดหนึ่งจุดห้า
ครับอ่าเริ่ม
ยกสุดหนึ่งจุดห้า
เริ่มจะงงแล้วใช่ไหม
แล้วแต่ฟันรองที่ใส่
ยังงง
อ่าเริ่มจะงงแล้วนะครับ
ลึกลึกมากเลยครับ
เออ เออ
เป็นมิลเลย
อย่าไปจำเบอร์นะ
ไอ้
ผมก็ว่าบางทีฟันรองมัน
เออ
มิลมันต่างกัน
เบอร์หนึ่ง
เออบางบางอันก็
นะครับ เบอร์หนึ่งสามมิลนะมาเออ
เหลื่อมกันใช่ไหม
เบอร์กับมิล มิลหมายถึงความยาวนะ เบอร์ก็คือตัวแทนเรียกนะหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ครับ
แต่ไปศึกษามิลกันอีกต่างหากนะครับพรุ่งนี้ ครูถึงจะให้รายละเอียด ในเรื่องของมิลนะครับเรื่องฟันรองวันนี้จะเป็น กรรไกรก่อนนะครับ ก็เป็นการเชื่อมอีกทีครับ เชื่อมระหว่างหนึ่งและสองครับ
ลองอ้าปากไว้นะ ยกผม
อ่า
ยกเขาแต่ผมกันแล้ว
ก็ปัดนะครับ
แล้วแล้วก็ตลับ
เห็นความสวยชัดเจนขึ้น วิธีจับนะครับ
ตอนนี้ตอนเที่ยงคืน
วางให้ได้ตรง
ผมเรียนแล้วก็กลับบ้านไปตอนเที่ยงคืน
เก่าครึ่งใหม่ครึ่ง
โอ้โห กูเองเลย
อ่า ไหมครับขอบมันจะคมชัดขึ้น ขอบจะคมชัดขึ้นนะครับ
ทำเดี๋ยวมันโตคุณแฟน
ครูจะไม่เน้นกัน ลึกจนเปลี่ยนโครงสร้างนะครับครูจะกันแค่ ขอบขอบไหล่ผมนะครับ ไม่ได้กันเยอะใหม่ๆไม่ต้องไปลึกครับ กันให้มัน
เป็นราคาเลย
ราคามันหมายถึงเวลาและขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วมันรีบไม่ได้นะครับ
มันกันด้วยมันคม ไม่ขอบมันคม
อ่าบางร้านที่มันเก็บแพงมันเอากันขอบนำแล้วมีโกนตามอีกครับ อ่าสักสามร้อยห้าสิบนี่ครับรับรองเป๊ะ
ปีใหม่เมาก็เมาเพื่อนให้ตัดผม มีไม่ถ่ายแน่
อ่ายังมีถ้าเกิดบางคนบอกเอาวินเทจนะครับ แล้ว ขอเป็นงานเฟดเห็นไหมก็จะนานไปกว่านี้อีกครับ ลึกกว่านี้อีก แต่กรุงเทพนี่ มีตั้งแต่สามร้อยห้าสิบ มันมีร้านที่แบบตัดแฟชั่นโดยเฉพาะนะครับ
ตัดสระเซ็ตสี่ร้อยจาน
เออ เออ
สามร้อยห้าสิบนี่คือเริ่มต้น
ทำจนครบ
ตัด
เลย
ครับ
บางร้านเป็นพันครับ
สระเซ็ตสี่ร้อย
วินเทจ side part มันจะต่างกันตรงนี้ครับเหมือน เหมือนตัด two block หรือเหมือนตัดเปิดในนี่ครับ ดูดีๆนะ เห็นไหมนี่สองข้างไม่เหมือนกันนะข้างนึงสั้นเลย แต่ข้างนึง
เอามันจะได้เยอะ
จะต้องปล่อยข้างบนยาวนะครับ อ่านี่นะครับแล้วแต่ว่าพอปล่อยลงมาแล้วต้องเชื่อมนะ ต้องเชื่อมกับด้านหลังนะเวลาหวีเห็นไหมนี่ อ่านี่ที่ถูกต้องนะ เออ หรือแสกข้างนั่นเอง เนี่ย ถ้าทำแบบครูว่า หวีลงมามันจะเชื่อมกัน ไม่เหลืองานซอยเยอะแต่ถ้าทำแบบพวกเรามุดซ้ายมุดขวาก็เหลืองานอื้อซ่าเลย <laughs> นะ
นี่กลับมาก็ยางเดิมเลยนะ
คือดูเป็นวิธีการนะครับครูอยากให้ดูเป็นวิธีการไม่ต้องดูเป็นทรงหรอกว่าทำอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะวิธีการนี่แหละ มันใช้ได้หมด นะ
ตายอ่ะจำได้นะ
อ่า
เกือบชนตอนไปก็รถเกือบชนเมื่อวานมาก็รถเกือบชนสองรอบอ่ะ
เห็นไหม ครูหวีทิศทางการหวีของเส้นผมเห็นไหม ผมมันไปทางไหน
รถแต่เมื่อวานรถโคตรเยอะ
ดูให้ออก
รถ
เพื่อจะได้ตัดได้ถูกต้องเดี๋ยวครูใช้กรรไกรครูเอง นี่เห็นไหมเริ่มจะเริ่มจากขอบครับ ตรงขอบที่เราตัดแล้วมันจะไม่โดนอะไรครับแต่ถ้าเหนือขอบขึ้นไปครับนี่ แล้วต้องเบนหวีความว่าเบนหวีของครูเนี่ยหมายความว่าเส้นผมจะจะต้องมาเรียงกันอยู่ที่สันหวีนี่เพื่อรอตัดมันจะพอดีครับ แล้วให้ใช้หัวหวีหัวหวีคือตรงนี้ครับ ไม่ใช่กลางหวีครับเพราะกลางหวีไปแล้วกรรไกรเข้าไม่ถึงมันเกะกะเพราะกรรไกรจะต้องแนบชิด นะครับกรรไกรจะต้องแนบชิดการจับหวีแบบนี้ทำให้เราพลิก อ่าสามารถพลิกเห็นไหม พลิก แล้วก็เชื่อมได้ อ่า นะครับหมดระยะนะหมดก็คือหมดครับไม่เหลือครับ อ่านี่ก็ทำเหมือนกันครับขอบระดับเดียวกันครับ นี่ครับพลิกครับ อยู่บ้านก็ฝึกนี่ครับ หาขวดมาหนึ่งลูกครับตั้งขึ้นไปแล้วก็ทำท่าตัดแล้วก็พลิก ทำให้มันอัตโนมัตินะครับ เป็นการตอบสนองทาง ร่างกายและกล้ามเนื้อของเราอัตโนมัติ ที่รอยต่อ อันนี้กรรไกรตัดนะครับ นิดนึงครับ ตัดตรงไหนดึงตรงนั้นครับ ด้านข้าง ขอบมันตกผมแนวตกของผมตกมาตรงไหนก็นี่ครับ หวีลงมา หวีลงมา ด้านหลังนิดนึง อ่า
นี่เจ๊บวชแล้วนะเนี่ย
อ่า
เบอร์ เขาบอกแล้วเนี่ย โอ้สี่โมงเขาบอกแล้ว ไหวเลย
พี่ไก่ไป ถ้าไถตรงนะครับแบบนี้เรียกว่าเปิดข้างนะครับเพราะวินเทจส่วนมากมักจะดันตรง พอ บ้านเราพอพูดบอกว่าวินเทจเขาจะตัดทรงนี้เลยครับนะครับเขาถือว่าทรงเนี้ยเป็นทรงวินเทจแต่จริงๆแล้วมันมีหลาย หลายทรงมากนะครับวินเทจไม่ใช่ชื่อทรงหรอกแต่ส่วนมากมันจะดังในทรงนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกเปิดในครับเพราะอะไรด้านในไถแต่ปล่อยข้างบนลงมาคุมเรียกว่าเปิดในแต่ถ้าไถลงไปเลย เขาเรียกว่าเปิดข้าง ข้อควรระวังก็คือ บางทีลูกค้าอาจจะสั่งเราบอกว่าเปิดข้างแต่ในใจเขาต้องการเปิดในนั่นนะครับหายนะจะมาเยือนครับ เพราะนั้นช่างสอบถามให้ดีครับ ว่าอ่ะ อันนี้คีบครับท่าคีบซอย นะ นะครับหวีให้ตึงดึงให้เรียบเดี๋ยวจะได้ฝึก อ่าผมเขาค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้ว นะครับไม่ได้ยาวอะไรมากครูแค่ ไล่เช็ดรายละเอียดนิดนึง นะ อ่า ส่วนอื่นแทบไม่ต้อง อ่า ก็โอเคนะ ทีนี้ข้างบนก็ครูก็ว่าพอดีแล้วนะครับ ข้างล่างก็โอเคแล้วแต่นี่ครูจะลองเชื่อมนะถ้าเป็นทรงนักเรียนก็บอกสโลปขวัญ ครูจะลองเชื่อมดูซิว่าแถวนี้จะมีเหลือไหม ถ้าเหลือมันจะโผล่มาเป็นสามเหลี่ยม อ่าเห็นไหม อ่าถ้าเหลือเขาจะโผล่นะเนี่ย อ่าตัดให้ดูนิดนึง ไม่เยอะครับไม่เยอะ ประมาณสองสามครั้งก็ได้อ่าบางจุดก็ไม่มีก็ไม่ต้องตัด บางจุดก็มีก็ อ่าตัดไป อ่าตอนนี้เก็บรายละเอียดด้วย นะไม่เนียบ มีร่องรอย เนี่ย
แค่นี้ก็ดี
อ่าแค่นี้โอแล้วแต่เนี่ยนะมันอีก นี่ ก็ตัดเท่าเดิมครับซอยกลืนไม่ต้องเยอะครับครึ่งเซนพอ เพราะความยาวประมาณหกมิลจากรอยต่อ
ใช้ฟันปลา
ใช่ซอยกลืนที่ปลายผมปลายผม อ่าเราเบนไหมการเบนที่ถูกต้องเส้นผมจะต้องอยู่ที่ร่องสันหวีนี่ อย่างนี้อย่าไปโกยอ่าอย่าไปตัด นะครับ อย่างนี้อย่าไปตัดนะ ให้มันอยู่ที่ร่องสันหวีแบบนี้ มายกไปก็ไม่เจอ ยกไปก็ไม่เจอ นะครับเพราะอะไรเราตั้งทรงไว้พอดีแล้วถ้าเราทำพอดีจะไม่เหลืองานให้ลื้อมาก
เฮ้ยขาดจัดแล้ว ไปทำงานเสร็จแล้วเหรอ ทำงานเสร็จแล้วเหรอ ทำงานเสร็จยัง เออเอาไปน้องถามน้องมัน
อ่า
ทำงานเสร็จยัง ใช่น้องก็คือ พี่กับนายก็คือ แล้วเงินจะเลี้ยง
อ่าเป็นการเช็คนะครับ เช็คปลายผมถามว่าเนียบไหมก็ยังไม่เนียบอีกครับ นอกจากแป้งรูปครับ นะครับให้พวกเรามาดูว่า
หลังเก่าหรือหลังใหม่
อ่า แบบนี้เรียกว่าผมเรียงเส้นที่จริงต้องยาวอีกหน่อยนะครับ ยาวอีกสักนิ้วครึ่งถึงจะ ฟาดได้สวยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นการเหมือนคล้ายๆทูบ็อกแหละนะ
แต่เพียงแต่ว่าเขาแบ่งใส่ข้าง
อ่าครับ ทูบ็อกก็ ด้านข้างอาจจะไม่ไถตรง อาจจะไถเอียง อ่าชายผมอาจจะตกมาแค่หางคิ้วอย่างเงี้ย ก็ทีนี้ฟันรองมันได้แล้ว อาจจะมาเช็คด้วยหวี อ่ามาดูครับ เห็นไหมทาแป้งเนี่ย มันมีจุดที่เราต้อง ใช้แบตเตอรี่เช็คอยู่ อ่า เห็นไหมครับมันมีความไม่เรียบอยู่
เราจะเล่นทำงานก่อนทำงานก่อน
เบอร์ศูนย์ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์แต่ใช้หวีนะครับ
ค่ะ ใช้หวีรอ
การที่เราเอียงหวีก็เท่ากับหลายๆเบอร์รวมกันเลยครับ
ค่ะ
นะ การที่เราเอียงหวีเพราะฉะนั้น ถ้าใช้หวีก็ นะอาจจะดูไวกว่า มันจบไปตั้งแต่สองสามสี่แล้วเนี่ย ถ้าใช้หวีนะ
ค่ะ
แต่นั่นแหละ ตามความเชื่อ ว่าฟันรองจะดีกว่าลูกค้าก็สั่งนะครับก่อนตัวเซ็ตผมนะครับ ประเทศไทยไม่มีขายนะ สั่งจากต่างประเทศกระปุกละเจ็ดร้อยนะครับแต่ถามว่ามีคนซื้อไหมมี ตอนที่เข้ามาใหม่ๆตอนนี้เจอของก๊อปเข้าไปครับ ร้อยกว่าบาทครับ
แล้วคนคนแถวบ้านเขาใช้อะไรกัน
เหนียวทั้งหัว เนี่ย
เหนียวทั้งหัว
น้ำมัน
เมื่อก่อนน้ำมันมันกลิ่นครับกลิ่นมัน
แล้วเมื่อก่อนมีนะ homemade ใช่ใช่ homemade แบบ
เออ
แบบปลอมอะทำเองอะ
เออผสมสูตรเอง
เหนียวล้างไม่ออกเลย เออผสมมันจะมีพาราฟินมีอะไรผสม
เออ
โอ้โหล้างยากชิบหาย
นั่นแหละก็เพื่อความอยู่ทนครับ
ครับ
คนสมัยก่อนเขาสระทั้งอาทิตย์นะครับปาดเรียบกิ๊บ
หนังหัวเราเป็นปื้นเลย
อ่า
ทามากิน
อายุเยอะเนี่ยความจำไป ตาก็ไม่ดี มือก็สั่น รีบเรียนกันแต่หนุ่มๆจะได้รวย
หนึ่งหกเก้า พี่ขายประกันก่อนเลย
ประกันออนไลน์มาเลย
อันนี้
นี่เจอประกันอยู่นี่ครับ
ว่า อืม เออ
ครูเอาแว่นใส่เดินมาไงวันเนี้ย รู้สึกมันออกง่ายไหม
เบามาก
เจอเจลเข้าไปเนาะ
อาจารย์มือเบา
เออ